สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Dark Diver นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตไปอาวุธใหม่ FM14 ลมหายใจมังกรครับ หรือ Dragon Breath นั่นเอง เป็นปืนที่ เข้ามาในกิจกรรม Major Order นะครับ มา ไปกันเลยครับ ปืนนี้เราจะได้มาเมื่อ ปลดล็อก Major Order นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่วนรวมนะครับ ถ้าแบบยึดธงได้ครบ 1,000 นะครับ อันนี้คือนับรวมทั้งเซิร์ฟครับ มันก็จะปลดล็อกอาวุธมาให้นะครับ อาวุธเมื่อปลดล็อกมาแล้ว อาวุธก็จะไปอยู่ที่ตู้สุ่มอาวุธนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ วิธีหานะครับ ผมแนะนำกดทีละ10 ครั้ง โอกาสที่มันจะออกมาค่อนข้างมีสูงนะครับอ่ะกดสักทีนึง มีไหมเอ้ยครั้งเดียวได้แล้วโอ้ปิดก่อน นี่ครับ ประมาณนี้แหละ นี่คือวิธีหานะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาใช้ให้ดูนะครับ อาวุธผมจะอยู่ที่เลเวล 10 แล้วนะครับ นี่ปืนไฟนะครับ FM14 Dragon Breath นะครับ เห็นไหมนี่ครับเลเวล 10 ก็จะประมาณนี้แหละ damage 20บวก50%ไฟใน 0.5 armor 100 นะครับ ไปกันเลย ก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะไปรีวิวสาธิตให้ดูเลยครับ ไป ดูชาวบ้านก่อนครับ Six the City Sticker we need one more ไหน we need one more เซบล็อกเหรอ เซบล็อกเดี๋ยวรอค่อยหน่อย รอค่อยหน่อย10 วิ โอ้ไหนล่ะ ไหน10 วิของท่าน โอ้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะอันนี้ผมจะไม่ลงโซโล่นะผมจะลงแบบ ครบ3คนขึ้นไป4คนขึ้นไปครับโดยการแจม แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าผมลงกับคนต่างชาตินะครับมันจะ แหลกนิดนึงครับเช่นพวกคนต่างประเทศโซนยุโรปหรือโซนอเมริกานะครับบางทีก็โผล่มาในห้องนี้เหมือนกันครับไม่ใช่คนเอเชีย แม้กระทั่งลงกับคนญี่ปุ่นหรือเกาหลีทั้งจีนเองบางทีก็มีแหลกครับ นี่แหละก็จะบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเห็นคลิปแหลกนะเดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวใช้เวลานิดนึงนะครับ ดูซิเพื่อนลงเปล่า คนนี้ตามทำไม เกมนูดเดิลรัก77เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะครับเขาจะลงอะไร ลงอะไรกัน เฮ้ยอยากเห็นปืนไฟผมไหม โอ้โหมันลงครบ4แล้ว <laughs> โอ้ลงระดับง่ายอะลงกับคนนี้ก็ได้อะดูซิมีใครลงครับ ภาษาจีนโชชิงชังเฮ้ยภาษาญี่ปุ่นนี่ เฮ้ยจีนเกาหลีปะเนี่ย ดูสิเพื่อนลงมายังอีกอ่ะ โอ้มีสมาชิกลงเยอะอ่ะครบ4แล้วเดี๋ยวผมจะลงกับคนจีนดูครับปิงไม่น่าจะแหลกนะ เดี๋ยวรอเซตต่อไปแล้วกัน เขาพูดแล้วนี่เป็นสติกเกอร์นะครับ บางทีพิมพ์ภาษาจีนกับเกาหลีใต้มานะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อามุนเลย ลองอามุนดูครับผมยังไม่ได้ลองปืนไฟที่ด่านอามุนเลยนะครับทำไมไม่ไปทางนู้นล่ะ มาดูสิครับว่าลง4คนจะบันเทิงไหม เฮ้ยอามุน ไปทางนู้นเหรอเฮ้ยน่าจะแดดได้โอ้ไม่ทันแล้ว <laughs> เหลืออยู่3คน โอ้ยอด เอ้าแล้วคนจีนหายไปไหนล่ะ เดี๋ยวนะ คนไหนก็ได้อะ โอ้เพื่อนจะลง elite เลยเหรอ ไหนผมดูชื่อเขาก่อน Shadow 13นี่นะ หาเรื่องตายแท้ๆ <laughs> มา ไป ดูซิไม่มา เดี๋ยวโซโล่แล้วกันครับ ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่แหลกนะครับ ถ้าโซโล่เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนอ่ะ กลายเป็นโซโล่ซะนะครับตอนแรกว่าจะลงเป็นทีมนะ ดูซิเขาจะมาไหมไม่มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปกันเลย มาดูนะครับว่า ผมโซโล่เกราะเอนไดแล้วก็ปืนไฟมันจะเป็นยังไงนะครับมาไปกันเลย คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมีตัดช่วงที่ ผมวิ่งไปเก็บไข่นะครับมันอาจจะช้านิดนึงนะ ก็เลยจะตัดส่วนนั้นออกนะครับแล้วแบบจะลัดไปปะทะบอสเลยนะครับมา ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับมา ระยะของปืนไฟก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะต้อง ปานี้กันเลยมาปืนไฟครับ FM14 Dragon Beat นะครับ โอ้ยระยะไม่ถึง <laughs> ระยะไม่ถึงจริงโอ้ยพลังโดนตีหน่อยโอ้โห มันไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับ เผามันลูกเผามันเผามันเผาไม่โอ้โหไม่ถึง เอากระสุนหมด โอ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ สงสัยต้องเอาเกราะมังกรมาใช้แล้วครับ ถึงไหมนี่ โอ้ยก็จะถึง ข้อเสียเขาคือ ระยะสั้นมากครับโอ้แล้วจะปะทะบอสได้ยังไงเนี่ยวันนี้ อ๋อรู้แล้ว เรามีอันนี้อยู่ โดนเอาโดนทำไมไปอยู่ข้างล่างวะน่ะ โดน เรามีป้อมปืนอยู่ก็ยิงดิครับยิงไปคอมโบกับปืนไฟ มันถึงไหมนะ มายิงเข้าไปลูก ยิงเข้าไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็พ่นเข้าไปอ่ะใครพ่นแรงกว่ากันไม่ไหวไม่ไหว สงสัยต้องเรียกหุ่นมาใช้ครับ เอาหุ่นมาด้วยดีกว่า save เลือดครับ ไปโอ้โหระยะไกลอยู่นี่ทำเป็นเล่นเลยงั้นแหละ ไปโดน เอาหุ่นมาละ เอ๊ะมันจะได้ตายไวนะครับไม่ใช่อะไร ผมก็จะใช้ปืนไฟผสมกับหุ่นเนี่ยนะครับไปด้วยแล้วป้อมปืนนะครับของเกาะเอ็นได เรียบร้อย ครบ4แล้วคราวนี้ก็ไปเก็บไข่4ลูกนะครับ4ฟองนั่นเอง แล้วผมจะตัดตรงนี้ไปจุดที่ปะทะบอสเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้เก็บไข่มังกรแล้วมาวางครบทั้ง4จุดแล้วนะครับคราวนี้ ผมก็ จะทำการไฟกับบอสนะครับด่านอาบุนนั่นเองมาดูครับว่า ปืนไฟ FM14 Dragon Beat จะไหวไหมนะครับที่ผมใช้คือมีหุ่นยนต์นะครับ Roblox นะครับแล้วก็เกาะ เอ็นไรนะครับสร้างป้อมนั่นเองแล้วก็สุดท้ายเป็นปืน FM14 Dragon Beat นะครับมาดูกันครับว่าไหวไหมลุย มาดูนะครับก่อนอื่นผมก็ปาระเบิดขวางไว้ก่อน ระยะปืน ค่อนข้างสั้นนะครับ ลองดูครับมาใส่หุ่นก่อนจากนั้นก็ยิง เฮ้ยผมลืมเรียกป้อม เดี๋ยวผมต้องกดลงก่อน แล้วก็ X 2ตัวเอ้ยไม่ใช่ X 2ตัวป้อม2ปืนเอ้ยป้อม2อันเอ้ยเอาหน่อย ดูซิว่าไหวไหมครับรีบยิงก่อนพยายามจะเล็งบอลนะครับ โอ้โหโดนฉีด กระโดดหลบป้อมปืนครับเพราะว่า มันจะยิงโดนตัวผมด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับเฮ้ยได้อยู่นี่ เร็วๆแต่ป้อมปืนอยู่ประมาณน่า1 นาทีมั้งครับ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยแต่ถ้าแบบอีลิทไม่น่าจะได้นะ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ้โหมา คราวนี้บอสแล้ว ดูซิมันจะพิงเข้ามาไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยป้อมหายไปยัง ใส่ก่อนใส่ก่อนเฮ้ย เรียกลบพลังปืนไฟ เฮ้ยลบกระโดดกระโดด ปาหิวอัตโนมัติเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยสวยแล้ว เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆ40 วิเรียกป้อมได้ มา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อยู่ไหนล่ะ เฮ้ยมันขึ้นชาร์จมันขึ้นชาร์จมันขึ้นชาร์จขึ้นหุ่นก่อนเพื่อ save เลือดตัวเองนะครับผมต้องขึ้นหุ่นอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวรอเรียกป้อมปืน30 วิ หมุนวนอย่างนี้ครับ นี่ครับคุณสเต็ปครับนี่ให้โดนโจมตีด้วย งั้นแหละ ผมยังไม่กล้าเสี่ยงที่แบบเอาปืนไฟไปยิงมันนะครับเดี๋ยวหาโอกาสก่อน โอ้ย reload อยู่โอ้ อย่างน้อยก็ได้รีวิวเกาะอินไดนะครับเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วนี่เฮ้ยสู้ได้อยู่นี่เดี๋ยวเฮ้ยเลย6 วิ6 วิ ทนไว้ทนไว้ เดี๋ยวนะโอ้โหทำไมมัน cooldown ปืนไฟก็ได้เพราะว่ามันรีวิวปืนไฟ เอ้ยพลังปืนไฟ กลายเป็นสุด map solo บอสไฟซะงั้นอ่ะ นี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ FM 14 Dragon Breath นะครับลงคนเดียวไหวอยู่นะ โดยเฉพาะจะต้องมีแบบ หุ่นยนต์1อันแล้วก็ระเบิดนะครับช่วยทำ damage เพราะว่าผมใช้เกราะเอนไดนี่มันเพิ่ม damage ระเบิดด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาสรุปปืนไฟนะครับว่าโหดไหมความคิดเห็นส่วนตัวผม ว่าโหดครับแต่ระยะค่อนข้างสั้นถ้าเราจะปะทะบอสแบบ 1-1 ย้ำนะครับ 1-1 เราจะต้องพึ่งหุ่นยนต์ด้วยนะครับโดยการที่จะต้องเอาหุ่นยนต์เป็นจุด safe zone หรือ save เลือดเรานั่นเองแล้วเมื่อบอส ไม่ skill หรือตีเราที่แบบเรากระเด็นหรือ damage หนักๆนะครับเราก็สามารถกระโดดลงออกจากหุ่นแล้วก็เอาปืนไฟมายิงมันก็ได้ครับแต่ถ้ามันจะใช้ skill ปุ๊บเราก็กระโดดขึ้นหุ่นนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับในการที่เราจะปะทะบอสแบบ1-1นะครับส่วนถ้าเราจะไปแจมกับเพื่อน ผมว่าสบายครับให้บอสตีคนอื่นแล้วเราก็ค่อยมียิงใกล้ๆแค่นั้นแหละครับคอยหลบ skill บอสแค่นั้นเอง นี่แหละครับสรุปรีวิวปืนมังกรไฟสุดเท่ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ